ทำอะไรเนี่ยอ่ะป๊อปไปไหนมา
ไปร้านทอด
ทำอะไรหรอ
เติมตังค์ดู
ดูดิอะไรก็สักอย่างดูสิ ดูให้ป้องกันตัวเองเลยอ่ะ
ฉีดวัคซีนแล้วจะป้องกัน
รู้ว่าโควิดอยู่แล้วล่ะ นี่แม่ยังใส่เห็นไหม เองไม่ใส่สักอย่างเลยอ่ะ
ไม่ก็ฉีดวัคซีนแล้วจะกลัวอะไรอีกก็แค่ไปเติมตังค์มีแค่หนูกับคนเติมตังค์แค่นั้นแหละจะกลัวอะไร
เอา เดี๋ยวก็ไปล้างมือให้เรียบร้อยนะ มันเชื้อโรคของนั้นน่ะโตเติมตังค์ซ้ำไม้อ่ะ ใครแต่ใครไม่รู้จับเต็มเลยอ่ะ
ไม่อยากเวอร์
เดี๋ยวไปคุยกันบนบ้านบอกไปทำอะไรบ้างป้องกันตัวเองไง
เออเออเออ
การดูแลตัวเองเวลาไปข้างนอกเนี่ย มันต้องใช้อะไรบ้างเห็นไหมแอลกอฮอล์ เช็ดมือล้างมือหรือสบู่ก็ได้แล้วก็มีอะไร
มีแมสมีหน้ากาก
มีแมสกันหน้ากากอนามัย นี่ต้องใช้เห็นไหมล้างมือก็ฉีดทำตัวอย่างหนึ่งฉีดแค่นั้นเนี่ย แค่เนี้ย ถ้าจะไม่ใช้อันนี้ไอ้ก็ไปล้างสบู่ก็ได้ถ้ากลับมาจากข้างนอกเนี่ย
ก็รู้แล้วจะพูดอะไรเรื่องหนา
ทีหลังเวลาไว้ข้างนอกเนี่ยใส่หน้ากากไปด้วย พกนี้ไปด้วยก็ได้เนี่ยสเปรย์เห็นไหม
เออ
กลับมาก็มาเช็ดซะ
ไม่เออแต่เมื่อกี้มันแต่เมื่อกี้มันลืมไงออกไปด้านนอก
ล้างมือให้เรียบร้อย ไม่รู้ว่าคนเยอะแยะก็ติดหมดแล้วดิ ก็ติดถึงเพื่อนเราเห็นไหมดูพี่ครอบครัวก็ติดกันหมดกันกะ ถ้าไม่ใช้เนี่ยอันตรายลูกกันเนี่ย ขวดที่กี่บาทสเปรย์นี่เอง หลังพกไปด้วยนะ หน้ากากอนามัยสเปรย์เนี่ย ไปข้างนอกอ่ะ
ที่พูดมานี่คือสอนหนูเหรอ
ก็ใช่ที่บอกเราสิ
เออ
ฉีดวัคซีนก็ทางก็ติดได้แล้วที่ไม่ติดเหรอ
เออแต่ก็รู้
เห็นในข่าวไหมติดกันเต็มเลยเห็นไหมฉีดวัคซีนยังติดอยู่เลย เนี่ยกลับมาจากนั้นก็เช็ดล้างมือแล้วไม่ล้างสบู่ก็ได้ แค่นั้นแหละหน้ากากก็ใส่หน้ากากซะ
เออรู้แล้วหนาบ่นอยู่นั่นแหละรำคาญ
ช่วงนี้ก็คงเป็นช่วงที่ใครหลายๆคนเรียนออนไลน์หรือทำงาน work from home กัน ก็หวังว่าทุกคนจะดูแลตัวเองดีๆ ไปไหนก็ต้องใส่แมสล้างเจลแอลกอฮอล์ให้ดีๆนะคะ ว่าสถานการณ์บ้านเรามันยังแย่อยู่เนาะ